สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแรงศรัทธา เราพบกันทุกวันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงนะคะ ดำเนินรายการโดยน้องฟ้าใสเด็กหญิงศศิรัตน์จงรัตนมงคลค่ะ ค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสจะพาท่านผู้ชม ไปเยี่ยมชมธรรมสถานที่วัดเนินเขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
วัดเนินเขาดิน ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง วัดเนินเขาดิน ตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนื่องจากสมัยนั้นชาวบ้านเนินเขาดินต้องไปทำบุญที่วัดอื่น ซึ่งไม่สะดวกในการเดินทาง จึงได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และตั้งชื่อว่าวัดเนินเขาดิน แต่ตั้งวัดได้เพียงสองปี ก็ต้องย้ายจากที่เดิมมาตั้งอยู่ในที่ปัจจุบัน เพราะที่เดิมขาดแคลนน้ำ เนื่องจากเป็นที่สูง วัดเนินเขาดิน มีศาลาการประเรียน ภายในบรรจุพระประธาน และมีภาพเขียนประวัติพุทธชาดก ประดับรายล้อมบริเวณโดยรอบ มีอุโบสถหลังใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อทดแทนหลังเดิมที่เป็นไม้และชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว สำหรับวัดเนินเขาดินนั้น ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆอีกมาก แต่ตอนนี้ต้องขอพักเบรกโฆษณาสักครู่ครับ ขอเรียนเชิญ ท่านพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถ ณ วัดเนินเขาดิน ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้
ขอเรียนเชิญสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา เที่ยวงานปิดทองรอยพระพุทธบาท และนมัสการหลวงพ่อสำริดผล ที่สำนักสงฆ์เขาวังไทร อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ ขอเจริญพร
ค่ะ เรื่องราวสมัยพุทธกาลสัปดาห์นี้ เราก็ยังอยู่ในเรื่องพระเตมีอยู่นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามกันเลยค่ะ
เจ้าทำผิด ก็ต้องถูกลงทันอย่างนี้แหละ
เราทำผิดอะไร เราไม่เคยทำผิดเลยนะ
ยังจะมาพูดอีก ขณะที่เจ้าเป็นกษัตริย์ไปตัดสินประชาชนให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส
เราต้องทำตามกระบวนการยุติธรรม
ยุติธรรมเหรอ ตัดสินคนผิดให้กลายเป็นคนถูก ตัดสินคนถูกให้กลายเป็นคนผิด โดยไม่ได้วินิจฉัยให้อย่างละเอียด เอา เอาให้มันหนักกว่านี้อีก เอาให้หนักกว่านี้อีก เอาไปลงกระทะทองแดงให้มันได้ห้าหมื่นปี เผาด้วยไฟบริกันอีกสามหมื่นปี ให้มันได้แปดหมื่นปี
จงเอามันไปประหาร รวมทั้งญาติพี่น้องเจ็ดชั่วโคก ให้มันตายตกไปตามกัน
ขอเดชะ ที่พระองค์ตัดสินประหารชีวิต นักโทษที่ฆ่าข่มขืน บัดนี้ จับตัวนักโทษตัวจริงได้แล้วพระเจ้าค่ะ
ว่าไงนะท่านอำมาตย์ แสดงว่าวันนั้น ที่ข้าสั่งประหารไป ผิดตัวหรือ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ คนที่ถูกจับมาเป็นเพียงแพะรับบาป ซึ่งผู้ร้ายตัวจริงได้อำพรางคดีไว้
เห็นที เราต้องตกนรกเป็นแน่แท้ โธ่ บาปกรรมเราแท้ๆเลย
เตมีไม่ต้องแปลกใจ เราเป็นเทพธิดา เราเป็นมารดาของท่านเมื่อชาติก่อนแต่ยังไม่หมดกรรม จึงต้องมาสิงสถิตอยู่ที่นี่ รอการกลับมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อสร้างบารมีอีกครั้ง มีหน้าที่ดูแลทุกสุขของชาวประชา บัดนี้เราเห็นความทุกข์ใจของท่าน ความกระวนกระวายใคร่ที่จะพ้นจากบ่วงกรรมนี้ หากท่านไม่ต้องการเวียนว่ายตายเกิด มีขุมนรกรออยู่ในบั้นปลาย เราขอแนะนำให้ท่านปฏิบัติดังนี้
เดี๋ยวก่อน ชาติก่อนท่านเป็นแม่ของเรา แล้วทำไมดูอ่อนเยาว์นัก
เราสามารถเนรมิตกายทิพย์ให้เป็นใครก็ได้ หากเราบำเพ็ญเพียรให้บรรลุธรรมอันสูงสุด
มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ เราควรเชื่อท่านหรือไม่
ท่านจงปฏิบัติดังต่อไปนี้ ท่านจงเป็นคนง่อย จงเป็นคนหูหนวก จงเป็นคนใบ้ มีแต่การปฏิบัติสามประการนี้เท่านั้น จึงสามารถทำให้ท่านพ้นจากภูมิภพที่ไม่ต้องการ ท่านสงสัยว่าคนแข็งแรงสมบูรณ์เยี่ยงท่าน จะเป็นคนง่อย คนหูหนวก และคนใบ้ไปได้ยังไง เราเข้าใจว่าการออกจากกามไม่ใช่เรื่องง่าย การหลุดพ้นจากกรรมยิ่งเป็นเรื่องที่ยากเย็นยิ่งขึ้น นั่นต้องขึ้นอยู่กับวาสนาและบารมีของตัวท่าน การข่มใจ การเอาชนะใจ เป็นสิ่งที่ท่านต้องฝึกฝน ความเพียรพยายามและความตั้งใจจริงเท่านั้น จะนำท่านไปสู่ความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครช่วยท่านได้ หมดเวลาของเราแล้ว ขออวยพรและเป็นกำลังใจให้ท่าน ลาก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เราเรามีคำถามที่ถามท่านอีก
เสวยขนมก่อนเพคะ
พระโอรสไปเล่นกันเถอะ มาเร็ว
ทำแบบนี้ไม่ได้ พวกเจ้าไปเล่นกันก่อน เดี๋ยวพระองค์ตามไป
สงสัยพระโอรสจะไม่สบาย พระโอรสเป็นอะไรไปอย่างนี้ก็เล่นกับพวกเราไม่ได้สิ ทำไมพระโอรสทำหน้าเหมือนเบื่อหน่ายโลกเลยล่ะ
พระโอรส พระโอรส
พระราชาเสด็จแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อยู่ดีๆทำไมเตมีเป็นเช่นนี้ไปได้ หาแม่นม
นั่นสิเพคะ เมื่อวานลูกเรายังรื่นเริงอยู่เลย แล้วทำไมวันนี้เตมีเป็นแบบนี้ เตมีลูกแม่ ลูกพูดกับแม่สิลูก เตมี ลูกเป็นอะไรอ่ะ
เตมี เตมีลูกพ่อ
ลูกเป็นอะไรอ่ะ ลูก ลูกพูดกับแม่สิ เตมี ลูก ลูกเป็นอะไร ลูก ลูกแม่ ลูกเป็นอะไร ลูกพูดกับแม่สิ เตมี ลูก
เตมี
ลูกแม่
ไหนเจ้าพูดกับพ่อสิ เตมี
เตมี พูดกับแม่สิลูก เตมี
คงจะมีโรคภัยมาเบียดเบียนลูกเราเป็นแน่แท้เลย ทำยังไงดี
หมอหลวงรีบตรวจลูกเราเร็วเข้า ลูกเราเป็นอะไรไม่รู้
หมอหลวง หมอหลวงท่านอยู่ไหนมานี่หน่อย
อยู่นี่พระเจ้าค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้เลยพระเจ้า ข้าพระองค์ ตรวจดูทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติเลยพระเจ้าค่ะ
ทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้ได้นะ
แล้วอาการที่ลูกเราเป็นอย่างนี้ล่ะคืออะไรกันแน่
ในทางตำราแพทย์แล้ว กระหม่อมจนด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ยืนยันว่าร่างกายพระเตมีกุมารแข็งแรงดี อาการที่เป็นอยู่นี้ คงไม่มีพระโอสถอันใด รักษาได้น้อยนอนพระเจ้าค่ะ
นี่มันเวรกรรมอะไรกันของลูกเนี่ย
ท่านหมอ ท่านคิดว่าเราจะทำอย่างไรกันดีฮะ
ข้าพระองค์คิดว่า อาการที่เกิดขึ้นนี้ น่าจะเกิดจากสภาพจิตใจ อาจจะรักษาด้วยกลวิธีของผู้มีปัญญา หาใช่รักษาด้วยโอสถไม่
ขอบใจท่านมากหมอหลวง เราจะทำตามคำแนะนำของท่าน
โอ้เตมีลูกรู้สึกตัวไหมเนี่ย ลูกเจ็บป่ะเนี่ย ลูกเจ็บตรงไหนบ้างลูกแม่
น้องนาง เจ้าทำไทยดีๆไว้
ผมยังสงสารลูกไหมคะ
เตมี
ลูกของแม่
เตมี
ลูกรักของแม่
เจ้าได้ยินพ่อกับแม่ไหมลูก เตมี
หากเป็นอย่างที่ท่านหมอหลวงว่า เราคงมีวิธีการที่จะรักษาพระเจ้าค่ะ
ท่านจงว่ามาท่านอำมาตย์
กระหม่อมคิดว่า พระโอรสอาจจะคิดประสงค์สิ่งใดและไม่ได้ดังประสงค์จึงมีปฏิกิริยาประท้วงพระเจ้าค่ะ พระโอรสไม่ยอมพูดไม่ยอมจาจึงไม่ทราบความประสงค์ได้ คงต้องใช้การรักษาจากการวินิจฉัยพระเจ้าค่ะ ข้าพงคิดว่าเด็กในวัยขนาดนี้ น่าจะชอบขนมนมเนยที่มีสีสัน งดงาม สวย ถูกหูถูกตาอย่างเช่นพวกลูกกวาดลูกอม หากเราได้นำถวายพระองค์ พระองค์น่าจะชื่นชอบพระเจ้าค่ะ
ดีมากท่านอำมาตย์ ท่านมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมาก อ่ะ และพวกท่านล่ะจะว่าอย่างไร
ก็น่าจะลองดูพระเจ้าค่ะ
อันนี้ ข้าพุทธเจ้าก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของจิตใจ หากมีเรื่องถูกใจพระกุมาร อาจกลับกลายเป็นดังเดิมได้พระเจ้าค่ะ
เอาละเอาละเอาละ เราจะสั่งทำขนมตามที่เจ้าบอกนะ แล้วมาดูกันว่า จะเป็นอย่างนั้นไหม
ขนมน่าอร่อยเพคะพระโอรส อันนี้ก็สวยเพคะ อันนี้น่าเสวยนะเพคะ ตรงนี้สิ หอมน่าเสวยมาก
อืม แผนเนี่ยคงจะไม่ได้ผล ไม่ไหวแล้วพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าขอยอมแพ้นี่ขนาดขนมชั้นดีปรุงอย่างดีลองมาให้หลายครั้งแล้วพระองค์ก็ยังไม่สนใจเลยพระเจ้าค่ะ
อ่ะเอาละเอาละเราได้เห็นความพยายามของท่านแล้ว ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไร
พระเจ้าค่ะ
แล้วใครจะมีความคิดเห็นที่ดีกว่านี้บ้าง
ขอเดชะ ถ้าวิธีใช้ขนมไม่ได้ผล ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
วิธีอะไรหรือ
ของเล่นยังไงพระเจ้าค่ะ
ดีเหมือนกันนะน้องหญิง
เพคะ
จริงสินะเราลืมไป
วิธีการนี้ ต้องได้ผลแน่นอนเลย
พระโอรสมาเล่นกันดีกว่า ใช่สนุกดี
ถ้าความอยากแค่นี้ยังอดกลั้นไม่ได้ แล้วเราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในชาติภพซึ่งต้องตกนรกได้อย่างไร
จะทำยังไงดีนะ
เฮ้ย เห็นทีจะไม่ได้ผลแล้วเรางานเนี้ยแย่ว่ะ
นี่ก็ปาไปสองปีแล้วนะ ลูกเตมีของเรายังไม่หายเลยอ่ะ
ข้าพระองค์คิดว่าการทดลองธรรมดาธรรมดานี้ไม่น่าจะสำเร็จ นี่ขนาดอดอาหารมาหลายวันแล้ว ยังไม่ได้ผลเลย
ถ้าเช่นนั้น ท่านหมายว่าควรทำอย่างไรล่ะฮะ
ข้าพระองค์คิดว่า เราน่าจะเปลี่ยนวิธีทดลองธรรมดาเนี่ยเป็นวิธีที่อันตรายพระเจ้าค่ะ
วิธีอันตรายอันตรายยังไงอ่ะข้าไม่เข้าใจท่านอธิบายหน่อยสิท่านอมาตย์
ตามธรรมชาติของมนุษย์และสัตว์ ทุกคน ก็มีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดต่างก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นเมื่อมีภัยมาถึงเอาอย่างนี้พระเจ้าค่ะให้พระเตมีเสด็จไป ตามป่า แล้วก็สร้างพระผาขึ้น หลังจากนั้นก็ปล่อยพระกุมารไว้แต่ลำพังแล้วก็จุดไฟเผาพระผาหากพระกุมารมีร่างกายปกติเมื่อไฟลามจวนตัว พระกุมารก็จะต้อง หนีแน่นอนพระเจ้าค่ะ
นี่มันอันตรายเกินไปนะเพคะเสด็จพี่
ข้าพระองค์เอาศีรษะเป็นประกัน ต้องช่วยพระองค์ทันแน่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยโอ้โห หนักจริงๆเลยโอ้โห เดี๋ยวพระรถนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวข้าจะไปหาน้ำมาให้ดื่ม อย่าไปไหนนะ
หากเราวิ่งหนีไฟคงจะโดนจับแน่ และจะต้องเป็นกษัตริย์ต้องตกนรกเป็นแน่แท้ ถ้าไม่หนีก็จะถูกไฟเผา เราจะหาทางออกด้วยวิธีไหนดี ใช่แล้ว ไฟนรกที่รออยู่เบื้องหน้า ทรมานสาหัสมากนัก เมื่อเปรียบกับเปลวเพลิงอันร้อนแรงที่จะมาฆ่าชีวิตในขณะนี้ สู้ยอมตายในกองไฟดีกว่า ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในขุมนรกนี้อีก
พระรถ พระรถหนีแล้วโอ้โหสู้สาลองใจโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เราภูมิใจในตัวท่านมาก แต่มีกุมาร
เราหมดปัญญาแล้วท่านอำมาตย์หมอหลวงบอกว่าลูกเราปกติดีแต่นี่มันตรงกันข้ามกันเลยอ่ะ ลูกเราเหมือนเด็กพิการเลยอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมฟ้าส่งลูกเรามาแล้ว ต้องกลั่นแกล้งเราด้วยล่ะ
กระหม่อมคิดว่าคงจะต้องใช้วิธีอันตรายเหมือนเดิม
อันตรายอีกแล้วเหรอ คราวก่อนก็ไม่ได้ผลนะท่านอำมาตย์
คราวก่อน พระกุมาร ทรงเข้าใจว่า ยังไงจะต้องมีคนช่วยแน่พระเจ้าค่ะ
แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะท่านอมาตย์
เราจะต้องใช้ช้างสองเชือก เชือกหนึ่งเป็นช้างตกมัน ให้เข้าทำร้ายประชาชน และเมื่อประชาชนหนีไปหมดแล้ว เราจะปล่อยช้างที่เชื่อง ให้เข้ามาทำการแสดงเพื่อให้พระกุมารตกใจ แล้วหลังจากนั้นรับรองว่า พระองค์จะต้อง ร้องขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
พวกท่านเห็นด้วยไหมล่ะ
พะยะค่ะ
ต้องสำเร็จแน่ๆเลย
ไปเฝ้าตรงท้องพระโรง ลาดตระเวนให้เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดมีอะไรเนี่ย มาแจ้งข้า ช้างมาช้างมาเว้ยช้าง เฮ้ยช้าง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 ตรงมันด้วย เออเอ้ยข้าว่าหนีหนีกันเถอะว่ะไปโอ้โหน่ากลัวมากเลยเร็ว สงสัยจะไม่ได้ผลอีกแล้ว
เราไม่อยากเชื่อเลยอะ ว่าแต่มีลูกเราอะ จะกลายเป็นคนพิการเนี่ย เราก็จนปัญญาจริงๆอะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอะ น้องหญิงว่าไงอะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือท่านโปโรหิต
ข้าพระองค์คิดว่า ยังมีอีกวิธีหนึ่งพระเจ้าค่ะ
คราวนี้จะทดลองด้วยวิธีใดเล่าท่านโปโรหิตท่านว่ามาสิ
ด้วยงูพระเจ้าค่ะ
แต่ว่านั่นน่ะจะเป็นอันตรายต่อลูกเรานะ
โปรดไว้วางใจเถอะพระเจ้าค่ะ เพราะงูที่ปล่อยเข้าไป ได้ถูกทำการรีดพิษทุกตัวเลยพระเจ้าค่ะ
อุบายท่านช่างเฉียบแหลมนักท่านโปโรหิต เอาเป็นว่าใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน
เราได้ตั้งสัจจะกับเทพธิดาแล้วว่า จะเป็นง่อยเป็นใบ้หูหนวก จนกว่าจะพ้นการเป็นกษัตริย์ ขุมนรกที่พบมาเมื่อชาติก่อน ยังน่ากลัวกว่านี้มากนัก อะไรจะเกิดก็ช่างเถิด สุดแต่เวรแต่กรรม หากไม่มีกรรมต่อกันแล้ว ก็อย่าได้ทำอันตรายต่อเราเลย
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องราวการบำเพ็ญบุญบารมีของพระเตมีกำลังสนุกเลยใช่ไหมคะ แต่เสียดายเวลาของเราได้หมดลงแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามต่อได้ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
ครับก็ ในนามของคณะกรรมการวัดนะครับ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็น วันเกิดของหลวงพ่อ หลวงพ่อเอิญ นะครับในนามของคณะกรรมการวัดก็จะ ทำบุญนะครับเพื่อแสดงความกตัญญู นะครับต่อ หลวงพ่อ ก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะศิษยานุศิษย์ และก็ท่านที่มีความเคารพนับถือ นะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับมีการถวายภัตตาหารเพล นะครับแด่พระสงฆ์ในวันนั้น ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์กันนะครับ
ขอเรียนเชิญสาธุชนทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาเที่ยวงานปิดทองรอยพระพุทธบาท และนมัสการหลวงพ่อสำริดผล ที่สำนักสงฆ์เขาวังไทรอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ขอเจริญพร
ขอเรียนเชิญ ท่านพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถ ณ วัดเนินเขาดิน ตำบลทุ่งควายกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้